ที่ต้องใช้ เอฟเฟกต์ทรงผมนี้เพราะว่าหัวผมล้านครับ <laughs> หรือเปล่าครับ แต่เดี๋ยวนี้เราใช้เอฟเฟกต์ก็ ไม่ต้องแต่งหน้าเลยครับเอฟเฟกต์อย่างเดียวครับ อยากทรงผมอะไรอยากหล่ออยากสวยเอฟเฟกต์ช่วยได้ครับ สวัสดีครับผู้ที่เข้ามาใหม่สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ